เนื้อหาวันนี้นะครับ ผมจะมีด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล ขอเริ่มต้นจาก การพูดเรื่องการบันทึกเสียงนะครับ ซึ่งเวลาเราเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราถ้าเป็นเชิงคุณภาพเนี่ยเราจะต้องมีการสัมภาษณ์ถูกไหมครับนะเราอาจจะใช้ AI ช่วยในการบันทึกเสียงได้เลย ซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำ AI ตัวหนึ่งชื่อว่า speechnote.co/dictate นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น AI ที่ช่วยบันทึกเสียงแล้วก็ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ใด ๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะบริจาคเงินให้เขาก็ได้นะครับเขารับบริจาคเงินเป็น donate นะครับนะไม่บริจาคก็ใช้ได้ แต่ถ้าบริจาคเขาก็ยินดีรับนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ ที่ผมเคยใช้อยู่นะครับ ก็คือใช้ AI ช่วยในการถอดเสียง วันนี้ผมเลือก Clipchamp นะครับของ Microsoft มาแลกเปลี่ยนกับพวกเราเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาสั้นๆ เข้าใจได้อย่างง่าย ๆนะครับ แล้วก็ถอดเสียงได้เลย นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่จะพูดวันนี้นะครับก็คือ Transcriptor นะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้ทั้งบันทึกเสียงแล้วก็ถอดเสียง แต่ตรงนี้มันเป็น freemium นะครับนะ freemium หมายความว่าไง พวกเราจะใช้ฟรีก็ได้ แต่ผมลองแล้วครับ ใช้แล้ว มันไม่จุใจนะครับ มันถอดเสียงได้ไม่กี่นาที ซึ่งเวลาเราไปทำงานจริงเนี่ยมันทำ เราคงไม่ประชุมกันเพียงไม่กี่นาทีขนาดนั้นนะครับ แต่ที่เอามาเนี่ยนะครับเผื่อหลายท่านเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยทำงานนะอาจจะมีงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างใช้ Transcriptor นะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถแยกเสียงคนพูดได้นะครับ อย่างของฟรีเนี่ยอย่าง Clipchamp เนี่ยนะครับสมมติว่าในการสัมภาษณ์เนี่ยมี คนที่อยู่ในวงสัมภาษณ์เนี่ยนะสองคนสามคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ย Clipchamp ไม่สามารถแยกได้นะครับ ว่าคนนี้คือคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มันแยกไม่ได้นะแต่ถ้าใช้ Transcriptor อันนี้มีค่าใช้จ่าย นะครับ อันนี้มันแยกเสียงได้ แต่ก็ไม่ค่อยดีนักนะครับในการแยกเสียงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเกริ่นนำไว้ก่อนว่าส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราจะพูดส่วนนี้นะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลงานวิจัยเชิงปริมาณ นะครับ ผมเสนอ ที่จะมาพูดคุยวันนี้นะครับ ก็จะเป็นAI ที่ชื่อว่า Excel AI ซึ่งเป็นAI ที่ใช้บน ChatGPT นะครับ ChatGPT นะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่มีใครทำคลิปออกมาหรือมีหนังสือออกมาที่พูดเรื่องนี้นะครับนะผมลองใช้แล้วแล้วก็เขียนหนังสือเรื่องนี้ด้วย ก็ ก็เสร็จแล้วด้วยนะครับนะรอเรื่องการจดลิขสิทธิ์อยู่นะผมก็จะเอาบางส่วนในหนังสือผมเนี่ยนะครับ มาใช้เป็นตัวอย่างนะครับ บางส่วนนะครับ มาเป็นตัวอย่างในการแสดงให้เห็นเรื่องของการวิจัยเชิงปริมาณผ่าน AI ที่ชื่อว่า Excel AI นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ AI นะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลงานวิจัยเชิงคุณภาพนะชื่อว่า Ask Your PDF Research Assistant นะครับ ก็ยังไม่เห็นมีคนพูดตรงนี้นะครับ ผมก็หยิบยกตรงนี้มานำเสนอมาพูดคุยกับพวกเรานะบางส่วนนะครับนะในบางส่วนอาจจะไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ สไลด์เนี่ยเข้าใจว่าทางผู้จัดเนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้กับทางท่านผู้ฟังนะครับนะอันนี้ก็มาทวนกันนิดนึงก่อนนะครับว่าในมุมของผมเองเนี่ยนะผมเป็นอาจารย์แล้วก็เป็น user ผมไม่ใช่เชี่ยวชาญอะไรนะครับ ไม่ได้เชี่ยวชาญ AI อะไร แค่ใช้ AI ช่วยในการทำวิจัย นะของตัวเอง ซึ่งขณะนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ เพื่อยื่นขอตำแหน่งวิชาการ แล้วก็ช่วยพรรคพวกที่มาถามอย่างเงี้ยนะครับ หรือนิสิตเนี่ยนะก็ใช้ AI แล้วก็มาสรุปมาเป็นความคิดของผมเองนะครับว่า AI ที่ทำงานวิจัยเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ครั้งที่แล้วก็พูดกลุ่ม Review Literature ไปแล้วนะครับนะคราวนี้ก็จะมาพูดกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือเนอะก็จะเป็น AI ช่วยเก็บรวบรวมข้อมูล กับฝั่งขวามือที่เป็นตัวขาวนะครับ ก็จะเป็นวันนี้จะหยิบ Excel AI กับ Ask Your PDF Research Assistant มาพูดนะครับ ส่วน Julius AI เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแล้วค่อนข้างแพงนะครับ ผมอาจจะไม่ได้หยิบเข้ามานะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ ที่เป็น prompt ใน Excel AI เนี่ยสามารถรันผ่าน Julius ได้หมดเลย นะครับนั้นหมายความว่า prompt ที่นำเสนอวันนี้ ท่านผู้ฟังเนี่ยเข้าร่วมเนี่ยจะรันผ่าน Excel AI ก็ได้ จะผ่าน Julius AI ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ใช้ Excel AI อย่างเดียวก็ได้สิ ไม่ต้องใช้ Julius เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะครับคำตอบก็คือถ้าใช้ในกลุ่ม Advanced Statistics เนี่ยคุณจะต้องใช้ Julius AI นะครับ ตัว Excel AI เนี่ยยังไปไม่ถึงเนาะนะเท่าที่ผมศึกษาแล้วก็ทำ prompt มาเนี่ยมันได้ถึงสมการถดถอยแบบพหุ นะครับ แบบพหุที่ มีตัวแปรหุ่น dummy variable นะครับนะถ้าลึกกว่านั้นเนี่ยไปที่ discriminant analysis factor analysis หรือเป็น SEM อะไรเงี้ยนะ Excel AI ยังไปไม่ถึงนะครับนะก็อาจจะต้องใช้ Julius AI ซึ่งวันนี้เราคงไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับ อาจจะแนะนำในส่วนวิเคราะห์เชิงปริมาณพื้นฐานนะครับไม่ให้เสียเวลานะครับ เกินนำมา 5 นาทีแล้ว ผมขอเริ่มเลยละกันนะครับขอปิดหน้าสไลด์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสไลด์เดี๋ยวไปดูก็ได้เพราะว่าไปดูเองก็ได้เพราะว่าสรุปคำสั่งบางตัวมา เดี๋ยววันนี้จะ เล่นเล่นให้ดูเลยละกันนะครับนะอันแรกสุดเลย เดี๋ยวผมขอรันตามสคริปต์ก่อนเนาะ นะตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือAI ที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลตัวแรกนะครับ ชื่อว่า Speech Note นะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ Speech Note อันนี้เนี่ยมันจะเป็น AI ที่ใช้การบันทึกเสียงแบบทันทีทันใดอะครับนะวิธีการที่ผมเคยใช้ก็คือเอาโน้ตบุ๊กนะครับไปนะไปหาสถานที่เงียบๆเหมาะๆสัมภาษณ์ผู้ให้ข้อมูล นะครับ แล้วก็มี ไมโครโฟนที่เสียบกับโน้ตบุ๊กได้นะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับหนึ่งต้องเงียบนะสอง นะครับ เวลาพูดเนี่ยพยายามอย่าพูดพร้อมกันสวนกัน AI มันจะแยกเสียงไม่ได้นะครับ ให้เป็นลักษณะ ฝ่ายหนึ่งพูดให้เสร็จก่อนแล้วอีกฝ่ายหนึ่งพูดเนี่ยอันนี้จะมีความสามารถที่ดีมากนะครับนะ มันสามารถ support ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอื่นๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ภาษาไทยใช่ไหมครับ ถ้าคลิกเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นมีภาษา ที่ support ในการบันทึกเยอะเลยนะแน่นอนมีภาษาอังกฤษที่เป็น US ด้วย แล้วก็มีภาษาอื่นด้วยนะมีภาษาอินโดนีเซีย มีภาษาสเปน มีภาษาดัตช์นะมีออสเตรเลียนะเยอะนะแล้วไทยก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับนะก็อันนี้ก็เคยใช้อยู่ผมก็ใช้อยู่นะครับ วิธีการใช้ก็ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ผมก็ นะครับ ก่อนใช้เนี่ยก็เตรียมข้อคำถามที่จะสัมภาษณ์นะครับ เสร็จแล้วพอเตรียมเสร็จนะเราก็ จะสัมภาษณ์ใช่ไหมครับนะ เวลาทำเนี่ยก็อาจจะมีโน้ตบุ๊กสองเครื่อง เครื่องหนึ่งฝั่งผู้ส่งสารฝั่งคนสัมภาษณ์ อีกเครื่องหนึ่งอาจจะเป็นฝั่งผู้ถูกสัมภาษณ์ หรืออาจจะเซตไว้ในห้องประชุมก็ได้นะครับนะเสร็จแล้ว ต่างคนต่างก็จะพูดแล้วมันก็จะมีเสียงสัมภาษณ์ออกมาอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ดูนะครับ สมมุตินะผมคลิกตัวนี้นะครับนะเวลาอัดเสียงก็สตาร์ทตัวนี้นะครับ ตอนนี้มัน active แล้วเห็นไหมครับ เวลาผมพูดเนี่ยสิ่งที่ผมพูดอะไรออกไปเนี่ยมันก็จะพิมพ์ให้สดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านดูนะครับนะผมมีต้นฉบับเมื่อตอนเช้าสอนหนังสือเด็กนะผมอยู่นิเทศศาสตร์สอนเรื่องแบบจำลองการสื่อสารของอริสโตเติล นะครับ เห็นไหมครับว่าพอผมพูดคำภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะสะกดเป็นภาษาอังกฤษให้ แต่บอกก่อนนะว่า AI ในการ ถอดเสียงเนี่ยผมยังไม่เจอที่มัน100%นะ ยังไม่เจอที่100%นะแต่ได้ประมาณเนี้ย ผมคิดว่าเกิน 80%อาจจะอยู่ที่ 90%นะครับ ก็เวลาเราบรร ยายอะไรไปก็เปิด AI ตัวนี้ครับ มันก็จะ พิมพ์ตามครับ เช่นผมจะลองอ่านนะครับ แบบจำลองการสื่อสารอริสโตเติลเป็นทฤษฎีที่อธิบายกระบวนการสื่อสารว่า นะประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก 3 ประการ ได้แก่ 1. ผู้ส่งสาร sender 2. สาร message 3. ผู้รับสาร receiver ครับ โอเคนะครับ ถ้าจะหยุดก็กดปุ่มรูปไมโครโฟนเนี่ยมันก็หยุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะ AI ตัวที่อยากแนะนำชื่อว่า speednote.co.dictate นะครับ ซึ่งในสไลด์ก็มีนะครับนะผมให้ไปแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้เห็นตัวใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้สไลด์นะครับ ก็เข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวตัวนี้มันเกินมา ตัวนี้นะครับที่ใช้ในการบันทึกเสียง นะครับ นะ speednote.co.dictate นะครับ ถ้ายังไงก็ capture ตัวนี้ไว้ก็ได้ครับ ก็ขอแนะนำประมาณนี้เนาะคราวนี้ เวลาทำเสร็จเนี่ยเอามาใช้งานยังไง นะก็ง่ายๆครับ เราก็ผมทำง่ายๆอย่างเงี้ยนะ จริงๆมันก็เซฟได้นะแต่ผมลากอย่างเงี้ยปุ่มแล้วก็ copy แล้วก็ไปเปิดในMicrosoft Word หรือไปเปิดในตัวที่ผมอยากจะใช้นะครับ มันก็เอาไปใช้งานได้เลยนะ ก็เป็น AI ตัวหนึ่งที่ใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรี นะแต่บอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้แบบ 100% เสียงเราเองด้วยเวลาพูดเราพูดได้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนด้วย มันก็ส่งผลต่อการบันทึกนะครับ อันนี้คือ AI ตัวที่ 1 ของวันนี้นะครับ ถัดมาตัวที่ 2 นะครับ ผมขอนิยามขอแนะนำ Clipchamp ละกัน clipchamp.ai นะครับ นะของ Microsoft เนอะซึ่งจริงๆมันก็เป็น freeware นะ แต่ว่าผมจะใช้ในมุมที่เป็นของฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นะก็ Clipchamp เดี๋ยวขยายหน้าจอให้ดูเนอะนะสะกดอย่างนี้นะครับ Clip C L I P C H A M P A I นะครับ นะแล้วก็เคาะ Enter นะครับ พอเคาะมาเนี่ย นะฮะตัวClipchamp มันก็ แสดงมาให้ผู้ใช้เห็นเลยนะครับนะก็คลิกตัวแรกเลยนะครับนะ https://clipchamp.com นะครับนะก็คลิกตัวแรกเลยนะครับ นะมันก็จะเข้ามาสู่หน้าจอแรกของ Clipchamp นะครับนะคราวนี้ ของพวกเราเนี่ยเข้าใจว่าบางท่านอาจจะไม่เคยใช้เป็นครั้งแรก อาจจะต้องกด try for free ไปก่อน แล้วก็ใส่ อีเมลของท่านใส่ข้อมูลที่เขาถามเล็กน้อยนะครับ แล้วถึงจะ sign in ได้ แต่ของผมเนี่ย ด้วยความที่สมัครไปแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตกด sign in เลยเนาะ นะฮะกด sign in เลย พอกด sign in เลยเนี่ยนะมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของ Clipchamp นะครับนะ ถ้าอัปเกรดก็เสียตังค์แต่ผมคิดว่าไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้ครับ นะวิธีการก็คือสมมติว่าเราทำวิจัย นะครับ เวลาเราทำวิจัยหรืออย่างลูกศิษย์ผมเนี่ยเรียนนิเทศศาสตร์ไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวอย่างเงี้ยนะเขาก็ไปอัดไฟล์เป็นนามสกุล MP3 หรือ MP4 ซึ่ง MP4 หมายความว่ามีภาพวิดีโอด้วยแล้วก็มีเสียงด้วยเนี่ยนะเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องการ ถ้าเป็นภาษาเก่าเนี่ยก็คือถอดเทป นะเขาก็จะต้องไปนั่งเปิดใช่ไหมครับ แล้วก็ฟังแล้วก็พิมพ์นะแต่ว่าพอมี AI ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับนะวิธีการใช้นะ ก็คลิกเลือกตรงนี้นะครับ create a new video start from scratch นะครับนะคลิกเลือกหนึ่งครั้ง นะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างนะจริงๆ หน้าต่างนี้มันเป็นหน้าต่างที่พวกเราใช้ในการตัดต่อไฟล์นะตัดต่อวิดีโออะนะคล้ายๆโปรแกรม Adobe Premiere เนี่ยครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ในการตัดต่อ ผมใช้ถอดเสียง นะเสร็จแล้วเราต้องมีไฟล์ถูกไหมครับ เราต้องมีไฟล์ที่เราไปบันทึกเสียงมาอาจจะเป็น MP3 MP4 ก็แล้วแต่ แต่เราต้องมีไฟล์ครับนะ อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วเนาะนะผมเตรียมไว้แล้ว เมื่อคืน ไปดาวน์โหลดมาจาก YouTube นะครับ ไปดาวน์โหลดมาจาก YouTube นะ ก็ขออนุญาตเวลาจำกัดเนาะไม่พูดเรื่องการดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube นะครับนะขอ Import เลยนะ เสร็จแล้ว ผมก็ Import มา 3 ไฟล์ นะ Import มา 3 ไฟล์ เดี๋ยวเอาไฟล์แรกก่อนเนาะนะไฟล์นี้เขาจะพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยุธยา นะพูดประมาณ 1 นาทีเนาะนะพูดคนเดียว เดี๋ยวดูซิว่ามัน เวลาถอดจะเป็นยังไงนะพวกเราก็อาจจะไปหา ใน YouTube นะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะ นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ลองมาเปิดดูอันนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาจาก YouTube นะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาที่ Import Media ตรงนี้เนาะผมอยากถอดเสียงบรรยายของผู้พากย์เนี่ยนะครับวิธีการง่ายๆผมใส่มา Import Media เสร็จเราก็ลากนะคลิกเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็ลากมาในพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางหน้าจอเนี่ยครับนะ ง่ายๆนะครับวางนะครับ คลิปที่เราอัดมาเนี่ยถ้าเป็น MP4 ก็จะมีเสียงด้วยใช่ไหมครับนะมีทั้งภาพและเสียงด้วยแล้วก็มี ส่วนข้างล่างเนี่ยที่จะโชว์นะเรื่องของคลิปนะครับเป็นไทม์ไลน์นะครับ วิธีการนะครับก็ เวลาใช้นะครับก็กด caption นะครับ caption นะครับ กด caption นะครับเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า generate auto caption with AI นะครับนะลองกด Try now ดูนะครับ นะกด Try now ดูนะพอกด Try now นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ transcribe with AI เนอะนะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่า ไฟล์ที่เราจะถอดเสียงอ่ะมันเป็นภาษาอะไรถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ตามนี้เลยครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราก็คงไม่ภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยเนอะหรืออาจจะมีภาษาอื่นก็ลองดูครับว่า Microsoft Clipchamp เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ไหมแต่ภาษาไทยนี่มันเอื้อนะครับก็เรียงตามพจนานุกรมเลยนะครับเนี่ยเจอละไทยไทยแลนด์นะครับผมก็คลิกเลือกไทยไทยแลนด์เนาะเสร็จแล้วผมก็กด transcript media นะ transcribe ขอโทษนะครับ transcribe media คราวนี้ตรงฟิลเตอร์เนี่ยนะ เขาจะถามว่าถ้ามันมีภาษาที่เขาเจอเนี่ยแล้วสอบไปเรื่องของความรุนแรงเนี่ยคุณจะเอาด้วยไหมถ้าติ๊กถูกก็คือไม่เอาอะไรเงี้ยแต่ผมเอาละกันนะครับเพราะดูแล้วก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรนะ transcribe media นะผมก็คลิกไป นะพอคลิกไปเสร็จเนี่ยนะครับตัว Microsoft Clipchamp เนี่ยเขาก็จะเข้ามาอ่านไฟล์ตัวนี้ครับ นะ เข้ามาอ่านไฟล์ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะถอด เป็นภาษาไทยตามที่เราเซตไว้ให้นะครับอันนี้ก็เป็น โปรแกรมที่อยากจะแนะนำวันนี้อันนี้ของฟรีนะครับคราวนี้คำถามที่แน่นอนนะมักจะโดนถามผมก็โดนลูกศิษย์ถามนะครับว่าใช้ตัวนี้เนี่ยเวลาถอดใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับผมก็บอกงี้ละกันถ้าคุณมีคลิป1ชั่วโมง มันก็จะถอดประมาณ1ชั่วโมงประสบการณ์ผมนะถ้าคุณมีคลิปอย่างผมอันเนี้ยมี59วิเสร็จแล้วเนี่ย นะ59วิมันก็ถอดมา59วินะครับไม่ทราบมองเห็นไหมครับพอมองเห็นนะผมขยายเนาะ นะครับเนี่ยมันก็ถอดเสร็จแล้วเผอิญ เนื่องจากเวลาเราสั้นๆนะผมก็เลยเอาคลิปไม่ถึง1นาทีมาให้พวกเราดูนะเดี๋ยวดูความสามารถในการถอดนะครับ นะก็เดี๋ยวจะลองเปิดแล้วก็ลองดูตามไปด้วยนะฮะ ผมจะเปิดนะเดี๋ยวนะขยายหน้าจอก่อน นะครับผมกด play นะครับ
กษัตริย์อยุธยาท่านนี้เป็นผู้รบกับพม่าคนแรกอาจมี spoil แม่หยัวนะครับ สมเด็จพระชัยราชาธิราชแต่เดิมท่านเป็นเจ้านายชั้นสูงครองเมืองพิษณุโลกปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือ พศ 2077 พระองค์สำเร็จโทษ สมเด็จพระรัฐาธิราชแล้วขึ้นครองราชย์พศ 2081 พระเจ้าตะเบงชเวตี้แห่งกรุงหงสาวดียกทัพตีเมืองเชียงกลางหัวเมืองชายแดนของกรุงศรีพระองค์จึงยกทัพไปตีคืนมา พศ 2088 พระองค์ตีนครพิงค์เชียงใหม่ถึง2ครั้ง ครั้งที่2พระนางจิรประภาเทวียอมอ่อนน้อมต่อพระชัยราชา พระองค์ยังส่งเสริมการค้ากับต่างชาติให้ขุดลัดแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมคือคลองบางกอกน้อยและใหญ่ในปัจจุบันตัดให้เป็นเส้นตรงเดินทางคล่องตัวเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาในทุกวันนี้พร้อมปรับระบบตราชั่งให้ได้มาตรฐานในพศ 2089 พระองค์สวรรคตระหว่างทางยกทัพกลับจากเชียงใหม่แต่บันทึกของปินโตชาวโปรตุเกสว่าพระองค์ถูกวางยาพิษโดยแม่หยัวศรีสุดาจันทร์
โอเคพอโอเคไหมครับผมมองเนี่ยมันอาจจะไม่ 100%
ไม่ดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ จะส่งให้ทางไลน์ใช่ไหม หรือว่าน้อง
ใคร ใครที่พูดรบกวนปิดไมค์นิดนึงเนาะ
ไม่ดาวน์โหลด
ก็ผมก็คิดว่าอันเนี้ยมันก็ใช้ได้เกิน 90% แหละนะครับนะเวลาใช้ผมก็ copy มาเลยนะครับแล้วก็ นะครับก็ไปแปะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถ เก็บใส่ใน your media อะไรตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปตัวอื่นแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้นะเนี่ยเราก็ก๊อปเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้ของฟรีเนาะนะสมมติผมเอาใหม่อีกอันหนึ่งแล้วกันคราวนี้ลองตัวนี้ของฟรีที่มีคนพูดมากกว่าหนึ่งคนบ้างนะครับ คราวนี้มันก็ชวนเราเสียตังค์แล้วเราจะไม่เสียเนาะ นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนไฟล์นะครับไฟล์นี้จะมีคนพูดมากกว่าหนึ่งคนนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะก็ถือว่าทวนแล้วกัน create a new video นะครับแล้วก็เลือก import media นะครับ import media นะผมเลือกไฟล์นี้แล้วกันอันนี้มีคนพูดมีเด็กน้อยคนหนึ่งแล้วก็ผู้ใหญ่ 2-3 ท่านนะครับ นะ มาแล้วนะครับนะ import media แล้วเราก็ลากไฟล์ ที่เราจะถอดเสียงเนี่ยมาไว้ตรงกลางเนี่ยนะครับนะมันก็เข้ามานะครับตรงนี้ก็กดโอเคไปนะตรงนี้กดอะไรครับจำได้เนอะกด CC ใช่ไหมครับนะกด CC แล้วก็กด try now นะใช้ไม่ยากครับแล้วก็อย่าลืมเซตภาษานิดนึงนะมันจะไม่จำที่เราเซตไว้ว่าเมื่อกี้เราเซตเป็นภาษาไทยเนอะนะมันจะตั้งอัตโนมัติว่าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะต้องมาปรับตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมก็เลือก Thailand เนาะนะแล้วก็ Transcribe Media อันนี้ก็คลิปประมาณไม่ถึง 1 นาทีนะครับ น่าจะไว นะ
พี่อยู่โรงเรียนอะไร
อยู่เทพลีลาครับผม
พี่อายุ
อ่า เดี๋ยวคุยกับน้องเลย
เรียนมหาลัยอะไรครับ
อยากเรียนมหาลัยที่เกี่ยวกับฟุตบอล รองเท้าสตาร์ทครับผม
พี่ได้มา
แกทำอะไรนะ
ซื้อของให้เขาครับ
หมื่นหนึ่งไม่ซื้อของเล่น
ไม่
บังคับเขาอะ
ไม่พี่อยากซื้อรองเท้าอันนี้เพราะอะไร
ชอบอาดิดาสเอ็กครับ
แล้วพี่จะเอาไปวันนี้พี่ได้เงินเท่าไหร่
วันละ300-400-500ครับ
พี่ชอบนักฟุตบอลใครที่สุด
เควินเดอบรอยน์ครับ
ลองลอง
รู้ไหม
โอ้ สนุกครับเอ้ผมแค่ลองครับผมไม่ได้ซื้อให้ มาเล่นมาเล่นเรื่องจริง
เอา
โทรแป๊บฝากถือมา
เอา 8,500 บาทครับ
ขอให้ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติที่ดีนะครับทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับ
เอาเดี๋ยวแวะไปเยี่ยมที่เจอก่อนครับพ่อรู้จักเลย
จบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ AI ที่ใช้ในการถอดเสียงนะครับนะก็ copy ไปแล้วก็ใช้ของฟรีเนาะนะมันไม่แยกคนให้ แต่ถ้า transcriptor นี่มันแยกให้เลย นะ เดี๋ยวตอนท้ายแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะอันนั้นมันเสียเงินเนาะแต่มันดีมากเลยมันแยกแล้วมันบอกเป็นช่วงระยะเวลาเป็นวินาทีได้เลยนะครับ นะอันนี้ผมก็ก๊อปให้ไปก่อนเนาะ ขออนุญาตผ่าน part แรกมีคำถามอะไรไหมครับ มีคำถามอะไรไหมเอ่ย ถ้าไม่มีผมขอไป part ที่ 2นะครับ ก็คือเรื่องของการวิจัยว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณเนาะอันนี้ผมปิดแล้วเนาะ นะครับ